ขณะนี้เรากำลังเดินทางจะไปปล่อยปลาที่ไหนนะครับ ไม่ได้ ก็ไม่ใช่ปล่อยปลา เอาอาหารให้ปลา วัด ที่วัดอะไรนะ
ล้านนา
วัดล้านนาญาณสังวรารามนะครับ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โอเค นี่คือขนมปังใช่ไหมครับ
ขนมปังให้ปลา น่าจะไหวก็น่า โอ้10 โลป่าย 10 กิโล ดึงใส่ดึง จะลากเอาละ มันบอก มันหนักจริงๆนะ การทำความดีไม่ใช่เบาๆ มันหนักอย่างนี้แหละ ทำเสร็จแล้วค่อยได้เบาๆ ถวาย ขนมปังให้ปลา พอแล้วครับ รอดหนึ่ง
หมดหรือยังเจ๊วันนี้เหมามาเยอะไหมครับ
เหมาเลยค่ะ
เหมามากี่โล10 20โลหรือเปล่าครับ
ครับผม
มาตลอดไหมครับเจ๊
ก็มาตลอดแล้วครับวันอาทิตย์นะครับ
อ๋อขออนุโมทนา
จะสั่งที่โรงงานเขาไว้ให้เขาทำ
ขออนุโมทนาบุญกับเจ๊นะครับเจ๊มาให้อาหารปลาวันนี้
ครับ
ที่นี่วัดล้านนาญาณสังวรารามอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนๆได้ผ่านมาทางนี้อยากจะทำบุญอาหารให้ปลาก็เรียนเชิญได้นะครับ
ตรงนี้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  นี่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 คุณอะโอ้โหนะ ใส่เงินมาสิ สนุกดี ยอดสุดยอด สนุกดี ฉลาดมากดูนะดูนะปลา ต้องลงมาก่อนนะ อ้าปากรอเลยเห็นไหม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  เก่งมากตบมือตบมือตบมือเก่งมากเก่งมาก
โอเคครับขอบพระคุณครับ ขออนุโมทนาสาธุ
พระอินทร์พระอินทร์พรหมยมยักษ์นาคาพระภูมิพระพายพระพิรุณ พระนาคา และเทวดา ทุกหมู่ ขอบุญนี้จงถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรเชื้อโรคในกาย เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า สุภัสรีปัญญาพิฆเนศขอบุญนี้จงถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่รักษานางคือสุภัสปัญญาพิฆเนศขอบุญนี้จงถึงแด่เชื้อโรคในกาย เจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่รักษานางสาวพันพัสพรปัญญาพิฆเนศ ขอบุญนี้จงถึงแด่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ พระบรมสารีวงศ์และพระสยามเทวาธิราชทุกพระองค์ทุก
อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนา อนุโมทนา